สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้วันที่สอง กันสองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับ วันนี้นำเรื่องการยืนยันสิทธิรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ มาเล่าให้ฟังครับซึ่ง เขาให้ไปยืนยันสิทธิ์ในช่วงเดือนมกราคมสองห้าหกเก้าถึงกันยายนสองห้าหกเก้านะครับ ต้องไปยืนยันสิทธิ์นะครับจึงจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ก็คือคนที่จะไปยืนยันสิทธิ์ก็คือคนที่ยังไม่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ คือตอนนี้อายุห้าสิบเก้าปีเศษ จะมีอายุครบหกสิบปี ในช่วงเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบเก้าเป็นต้นไป นี่แหละคือกลุ่มที่จะต้องไปยืนยันสิทธิ์และยังไม่เคยยืนยันสิทธิ์และเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมาก่อน อันนี้คือกลุ่มที่จะไปนะครับ ส่วนผู้ที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้วไม่ต้องไปนะครับ แต่ก็มีไปบางส่วนเช่นผู้ย้าย ทะเบียนบ้านจากภูมิลำเนาเดิมไปอยู่ภูมิลำเนาใหม่ในเขตอบตใหม่หรือว่าในเขตเทศบาลแห่งใหม่ อันนี้ต้องไป แล้วก็วันนี้จะอธิบายเรื่อง แบบฟอร์มด้วยครับ แบบฟอร์มสำหรับใช้ยืนยันสิทธิ์นั้น ก็ขอได้จากหน่วยงานรัฐที่เราไปยืนยันสิทธิ์ กรอกยังไงก็จะอธิบายให้ฟังชมและฟังรายละเอียดนะครับ เป็นการยืนยันสิทธิเพื่อรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็คือ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นี่แหละผู้ที่ไปยืนยันสิทธิ์ไว้ก่อน จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเริ่มเดือนตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป จนถึง สองพันห้าร้อย จนถึง สามสิบ กันยายน จนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เดือนใดเดือนหนึ่งจะเป็นเดือนที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นเดือนแรกและหลังจากนั้นก็จะได้รับทุกเดือนนะครับ มาดูครับใครมีสิทธิ์ และมีคุณสมบัติที่จะต้องไปยืนยันสิทธิ์ อันนี้เฉพาะคนที่ยังไม่เคยยืนยันสิทธิ์มาก่อนนะครับ ก็ต้องสัญชาติไทยนะครับ มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็คืออยู่อบตไหนก็ไปอบตนั้นนะครับอยู่เทศบาลไหนก็ไปเขตไปยื่นเรื่องที่เทศบาลนั้นนะครับ อายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็คือจะเริ่มมีอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในเดือนกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี่แหละครับ ตุลาหกเก้าพฤศจิกาหกเก้า ธันวาหกเก้า มกราเจ็ดสิบจนถึงกันยายนเจ็ดสิบใครจะมีอายุหกสิบปีในช่วงนี้แหละ เขาให้ไปยืนยันสิทธิ์ไปก่อนเลยนะครับและจะได้รับเบี้ยยังชีพ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ผู้ที่จะไปก็คือผู้ที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยสิบนะครับ ใครเกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยสิบและยังไม่เคยลงทะเบียน รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมาก่อนนี่แหละคือคนที่จะไปนะครับ คุณสมบัติไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติกำหนดว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดนะครับ ช่วงเวลายืนยันสิทธิ์นะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนกันยายน ของทุกปีนะครับ กำหนดการ ขึ้นทะเบียนหรือรับ การขึ้นทะเบียน หรือว่าการยืนยันสิทธิ์และเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ก็แล้วแต่พื้นที่กำหนดนะครับว่าให้ไปช่วงไหน แต่สามารถไปได้ตั้งแต่มกราถึงกันยานะครับ ก็ติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่อบต.เพิ่มเติมหรือเจ้าหน้าที่เทศบาลเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่อยู่ในเขตอบต.ไหนหรือเทศบาลไหนนะครับ ทีนี้ยืนยันสิทธิ์ที่ไหน ถ้าเป็นชาวกรุงเทพมหานครก็สำนักงานเขต ที่ผู้สูงอายุมีรายชื่อในทะเบียนบ้านนะครับในวันและเวลาราชการถ้าเป็น จังหวัดอื่นๆต่างจังหวัดทุกจังหวัดก็ ที่อบต.หรือเทศบาล ที่ผู้สูงอายุมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตอบต.หรือเทศบาลนั้นในวันและเวลาราชการนะครับ เอกสารที่ต้องเตรียมกรณีไปด้วยตนเองนะครับบัตรประจำตัวประชาชน เอาตัวจริงไปด้วยนะครับถ่ายเอกสารด้วย สำเนาทะเบียนบ้านตัวจริงไปด้วยถ่ายเอกสารด้วย สมุดบัญชีธนาคารที่จะใช้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ถ่ายหน้าที่มีเลขที่บัญชี พร้อมเอาตัวจริงไปด้วยเอาบัญชีที่ยังใช้ได้และบัญชียังเดินนะครับอันนี้กรณีไปด้วยตนเองเตรียมหลักฐานดังนี้ กรณีมอบอำนาจให้ผู้อื่นไปยืนยันสิทธิ์แทน ก็มีหนังสือมอบอำนาจหนังสือมอบอำนาจนี่ขอจากหน่วยงาน อบต.เทศบาลนะครับลงลายมือชื่อผู้มอบอำนาจและพยานครบถ้วน แล้วก็ลงลายมือชื่อผู้รับมอบอำนาจด้วยนะครับ ก็มีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้มอบอำนาจสำเนาทะเบียนบ้านผู้มอบอำนาจนะครับ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้มอบอำนาจสำเนาบัญชีธนาคารของ ผู้สูงอายุที่จะรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหน้าที่มีเลขที่บัญชีนะครับ แล้วก็สำเนาบัตร สำเนาทะเบียนบ้านของผู้รับมอบอำนาจด้วย ก็ไปยื่นได้นะครับ หมายเหตุครับ กรณีผู้สูงอายุอยู่ในเรือนจำทัณฑสถานมอบอำนาจให้ผู้บัญชาการเรือนจำผู้อำนวยการทัณฑสถานหรือผู้ หรือผู้ได้รับมอบยืนยันสิทธิแทนณอบต.ตามภูมิลำเนานะครับ ทุกสำเนาลงชื่อสำเนาถูกต้องทุกแผ่น บัตรประจำตัวประชาชนต้องไม่หมดอายุนะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับหลักปฏิบัติของแต่ละพื้นที่โปรดสอบถามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบฟอร์มมอบอำนาจรายชื่อธนาคารอาจต่างกันตามพื้นที่ให้สอบถามเจ้าที่อบต.หรือเทศบาลนะครับ บางพื้นที่ให้บริการยืนยันสิทธิ์บางพื้นที่ให้บริการยืนยันสิทธิรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในรูปแบบออนไลน์เช่นสำนักงานเขตดอนเมือง ทีนี้วิธีการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เลือกหนึ่งวิธีครับรับเป็นเงินสดด้วยตนเอง รับเป็นเงินสดโดยผู้รับมอบอำนาจโอนเข้าบัญชีธนาคารผู้มีสิทธิ์ โอนเข้าบัญชีธนาคารผู้รับมอบอำนาจนี่ครับเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับ การจ่ายเงินและอัตราเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเขาจะจ่ายทุกวันที่สิบของเดือนนะครับถ้าตรงวันหยุด รัฐ รัฐจะจ่ายวันทำการก่อนวันหยุด ก่อนวันที่สิบนะครับ เริ่มจ่ายเมื่อใด เริ่มจ่ายเดือนถัดไปหลังจาก กรณีนะครับ กรณียืนยันสิทธิ์ล่วงหน้านะครับผู้ที่อายุครบหกสิบปีในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ในเดือนถัดจาก เดือนที่อายุครบหกสิบปีบริบูรณ์นะครับอายุอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในเดือนใดเดือนถัดไปจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนแรกและจากนั้นจะได้รับทุกเดือนนะครับ การจ่ายนะครับยังอัตราเดิมนะครับขณะนี้หกสิบถึงหกสิบเก้าปีหกร้อย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าปีเจ็ดร้อย แปดสิบถึงแปดสิบเก้าปีแปดร้อย เก้าสิบปีขึ้นไป หนึ่งพัน นะครับ หมายเหตุการจ่ายเงินให้ผู้รับมอบอำนาจ เมื่อยืนยันตัวตนระบุตรง ตามมอบ ตามมอบอำนาจและยืนและยืนยันว่าผู้มีสิทธิ์ยังมีชีวิตอยู่ณวันที่หนึ่งของทุกเดือน จ่ายเต็มเดือนกรณีรับเงินโดยสุจริตทั้งที่ไม่มีสิทธิ์ ให้ ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตรวจสอบข้อเท็จจริงรายงานผู้บริหารและระงับการจ่ายต่อไป งดเรียกเงินคืนในกรณีสุจริต ทีนี้มาดูครับ ผู้ย้ายที่อยู่ก็ต้องไปยืนยันสิทธิ์นะครับ ผู้ย้ายที่อยู่หมายถึงผู้ที่เป็นผู้สูงอายุและได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้วแต่ว่าย้ายที่อยู่ ไปอยู่ในเขตเทศบาลแห่งใหม่หรือย้ายที่อยู่จากที่เดิมไปอยู่ในเขตอบตแห่งใหม่นะครับอันนี้ก็ต้องไปยืนยันสิทธิ์เพื่อรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยนะครับ โดยไปยืนยันสิทธิ์ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใหม่นะครับที่เราย้ายไปอยู่ การจ่ายเบี้ยยังชีพย้อนหลัง การจ่ายเบี้ยยังชีพนะครับ หลังยืนยันสิทธิ์นะครับกลุ่มย้ายทะเบียนบ้าน เมื่อยืนยันสิทธิ์เรียบร้อยแล้วองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใหม่จะเริ่มจ่ายในเดือนถัดไป โดยต้องได้รับการยืนยัน ข้อมูลจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งเดิมก่อนนะครับ หากย้ายทะเบียนบ้านไปอยู่เทศบาลใหม่หรือหรืออบตใหม่แต่ไม่ยืนยันสิทธิ์ แต่ไม่ไปยืนยันสิทธิ์ณอบตหรือเทศบาลแห่งใหม่นะครับ จะยังได้รับเงินเบี้ยยังชีพ จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดิม ไปจนถึงสิ้นปีงบประมาณ นะครับ แต่หลังสิ้นปีงบประมาณแล้วคือ หลังเดือนกันยายนไปแล้วจะไม่ได้รับนะครับ ก็ต้องไปยืนยันสิทธิ์จึงจะได้รับนะครับ การไปยืนยันสิทธิ์ ช้า ก็สมมติว่า ย้ายทะเบียนบ้านภายในปีนี้ไปอยู่อบตหรือเทศบาลแห่งใหม่แต่ไม่ไปยืนยันสิทธิ์ก็ยังจะได้รับเบี้ยยังชีพของปีหกเก้านี้ จนถึงเดือนกันยายนแต่เดือนตุลาเป็นต้นไปจะไม่ได้รับ ทีนี้สมมติว่าเดือนตุลาเป็นต้นไปจึงไปยืนยันสิทธิ์ ก็จะได้รับช้านะครับโดยจะเริ่มได้เบี้ยยังชีพเดือนถัดจากเดือนที่ไปยืนยันสิทธิ์นะครับ สรุปเมื่อย้ายบ้านภูมิลำเนาแล้ว รีบยืนยันสิทธิ์ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใหม่เพื่อไม่ให้ขาดสิทธิการรับเบี้ยยังชีพในอนาคตครับ ทีนี้มาดูการสิ้นสุดการได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะสิ้นสุดเมื่อใด ข้อหนึ่งครับผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเสียชีวิตอันนี้ก็จะสิ้นสุดการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ข้อที่สองขาดคุณสมบัติตามเกณฑ์ ก็คือเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แต่ไปยื่นเรื่องขอรับแล้วบังเอิญได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไปก่อนต่อมาเขามีการสอบถาม มีการสอบข้อเท็จจริงปรากฏว่าเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เขาก็เพิกถอนสิทธิ์นะครับ ผู้ไม่มีสิทธิ์เช่นเป็นข้าราชการบำนาญอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วไปยืนยันสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถ้าเกิดได้รับไปก่อนแล้วต่อมาเขาตรวจสอบพบทีหลังว่าไม่มีสิทธิ์ก็ จะไม่ได้รับนะครับ ต่อไปครับ การสิ้นสุดการได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอีกกรณีก็คือ ย้ายทะเบียนบ้านไปอยู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใหม่นะครับ แต่ไม่ไปยืนยันสิทธิ์ คือจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไปถึงเดือนกันยาของปีนั้น หลังจากนั้นจะไม่ได้รับ นี่แหละคือการสิ้นสุด แต่การสิ้นสุดโดยวิธีนี้จะกลับมารับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้เมื่อไปยืนยันสิทธิ์ครับ ถ้าไปยืนยันสิทธิ์ปั๊บเดือนถัดไปก็จะได้รับเบี้ยยังชีพนะครับ ต่อไปครับการสิ้นสุดการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอีกกรณี ผู้มีสิทธิรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไปขอสละสิทธิ์นะครับ คือไปขอสละสิทธิ์ไม่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเฉยๆนี่เคยรับมาเป็นประจำทุกเดือนแต่ขอสละสิทธิ์ไม่รับ ก็จะสิ้นสุดการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ขอสละสิทธิ์ได้ที่ไหนที่อบตหรือเทศบาลที่ที่ท่านอยู่นั่นแหละครับ หมายเหตุกรณีสิทธิได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสิ้นสุดลงให้ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆสั่งระงับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสำหรับ บุคคลดังกล่าวที่กล่าวมาแล้วนะครับทันทีนะครับ ทีนี้ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ถ้าเป็นชาวกรุงเทพมหานครนะครับสอบถามเพิ่มเติมเรื่องเรื่องนี้ได้ที่สำนักงานเขตถ้าเป็นผู้สูงอายุอยู่ต่างจังหวัดนะครับสอบถามได้ที่อบต.หรือเทศบาลนะครับ เบอร์โทรสอบถามกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ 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 เมื่อโทรแล้วโทรติดแล้ว กดหมายเลขภายในที่ต้องการติดต่อ สี่หนึ่งสามหนึ่ง ครับ ทีนี้มาดูแบบฟอร์มสำหรับกรอกในการยืนยันสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอันนี้ขอได้จากอบต.หรือเทศบาลนะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับมีสองหน้านะครับ สำหรับ หน้าที่หนึ่งก็ ผู้สูงอายุเป็นผู้กรอกนะครับ เขียนที่อบต.หรือเทศบาลไหนก็ว่าไปครับวันที่ก็ตามที่วันที่ที่เราไปเดือนพศ ชื่อนะครับ เขียนชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด เกิดวันที่เดือนพศอายุเท่าไหร่สัญชาติไทยที่อยู่ตามทะเบียนบ้านก็กรอกบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบล อำเภอ จังหวัดอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างแต่ว่าตอนนี้เขากรอกอำเภอจังหวัดอันนี้เป็นตัวอย่างที่เขา ทำให้ดู หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนกรอกเข้าไปนะครับสถานะภาพสมรสเป็นโสดหรือสมรสหรือไม่หรือหย่าร้างแยกกันอยู่ก็ว่ากันไป ติ๊กตรงติ๊กตามสี่เหลี่ยมให้ตรงรายได้ต่อเดือนกี่บาทอาชีพอะไร มีความประสงค์ ขีดตรงขีดเครื่องหมายถูกตรงที่ขอยืนยันสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ รับโดยวิธีไหนก็ติ๊กให้ถูกรับเงินสดด้วยตนเองรับโอนเข้าบัญชีธนาคารก็ว่ากันไปติ๊กให้ถูกนะครับ พร้อมแนบเอกสาร สมุดบัญชีธนาคารก็ติ๊กให้ถูก แล้วก็ลงชื่อผู้สูงอายุลายเซ็นตรงนี้ชื่อเต็มตรงนี้ ลงชื่อเจ้าหน้าที่ผู้รับยืนยันสิทธิ์ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหลัง เป็นการกรอกของเจ้าหน้าที่ และลงลายมือชื่อโดยผู้มีอำนาจนะครับ แล้วก็ฉีกตามรอยปรุ ไปยืนยันสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเมื่อวันที่เท่าไหร่เดือนไหนพศไหน และจะได้เริ่มรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนใดเป็นต้นไป ก็จะมีกรอกไว้ใน ข้างล่างนี้ ก็ เจ้าที่เทศบาลอบตจะฉีกออกมาแล้วเอาส่วนข้างล่างนี้ คืนให้ผู้สูงอายุที่ไปยืนยันสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ทั้งหมดเป็นเรื่องราวที่นำมาบอกมากล่าวผู้สูงอายุวันนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ